Future Skill แพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็มี จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องครีเอทีฟ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยกับหมวด investment ที่จะมีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ blockchain และ cryptocurrency อยู่ด้วยครับ หากเพื่อนๆเรียนจบคอร์ส ทาง Future Skill จะมีการมอบ Certificate เพื่อเป็นการยืนยันว่าเพื่อนๆได้ผ่านหลักสูตรแล้วด้วยครับ พิเศษสุด สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางเพจ bitdroid ตามลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดทันที 50%อย่าลืมรีบสมัครก่อนที่มันจะหมดโปรโมชั่นนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวบิทดอยกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแอดโคมันยองนั่นเองครับผม ก็ขอเปิดคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับด้วยตัวภาพเคลื่อนไหวนะครับผมสิ่งที่จุดชนวนนะครับผมสงครามโลกที่อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นในตอนนี้นั่นเองนะครับผมก็ขำๆนะครับใครไม่เคยเห็นนะครับเป็นภาพที่เป็นการชักเก้าอี้ออกนะครับโดยท่านประธานาธิบดีของประเทศรัสเซียหรือคุณวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยกำลังจะลงไปนั่งนะครับผมแล้วก็เกิดการชักเก้าอี้ออกแบบงงๆนะครับผมก็มีคนเอาไปแซวกันนะครับในช่วงนี้ว่านี่เนี่ยแหละคือจุดชนวนจุดเริ่มต้นของชนวนสงครามโลกในครั้งนี้นะครับโอเคก็ดูไว้ขำๆนะครับผมคลายเครียดกันบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าสงครามมันกำลังคลุกรุ่นเลยนะครับผมกำลังร้อนแรงเป็นประเด็นอย่างมากกับสินทรัพย์เสี่ยงทำให้หลายๆคนอาจจะเริ่มเครียดแล้วก็วิตกกังวลกันมากพอสมควรนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวแอปพาไปดูนะครับว่าข่าวล่าสุดนะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องสงครามรอบนี้นะครับผมคือต้องบอกนะครับว่าล่าสุดเมื่อคืนนะครับผมดูเหมือนว่าคุณปูตินนะครับผมจะมีการเซ็นรับรองนะครับให้เขตลูฮันกับเขตโดเนตนะครับผมเป็นประเทศเอกราชแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมหรือก็คือเขาพยายามจะแบ่ง ตัวเขตของเรียกว่าเขตของรัฐของตัวในประเทศรัสเซียในประเทศยูเครนตรงนี้เนี่ย ที่มีผู้สนับสนุนหรือว่าผู้ที่แบบว่ายืนอยู่ข้างรัสเซียมากกว่าเขาก็เลยพยายามที่จะแยกตรงนั้นและยึดไอ้ตรงเขตตรงนั้นมาเป็นของประเทศรัสเซียนั่นเองซึ่งการเซ็นตรงนี้ก็คือเซ็นไปแล้วนะครับผมและหากใครไม่ทราบไม่เคยเห็นภาพนะครับเดี๋ยวแอดให้ดูนะครับเป็นภาพแผนที่นะครับว่าไอ้ตัวลูฮันกับโดเนสเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับผมมันคืออยู่ตรงนี้นะครับผมของประเทศยูเครนซึ่งมันติดกับชายแดนของประเทศรัสเซียเลยทีเดียวแล้วเขาก็บอกว่าในส่วนของคนตรงนี้เกินกว่าครึ่งนะครับผมเป็นผู้สนับสนุนกับรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องแปลกใจว่าทำไมเขาถึงเลือก ที่จะเซ็นเขตแดนตรงนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เกิดอะไรบ้างนะครับผมสิ่งที่ทางเพจ The Wire Chronicle นะครับเขาเขียนมานะครับผมก็เขียนได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมคือเขาบอกว่าการเซ็นรับรองครั้งนี้นะครับผมจะทำให้ประเทศที่ไม่มีอยู่จริงในเขตอิทธิพลของรัสเซียเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเป็นประเทศใหม่นั่นเองนะครับผมหรือคือสาธารณรัฐประชาชนลูฮันกับสาธารณรัฐประชาชนโดเนตนั่นเองนะครับผมซึ่งผลกระทบที่ตามมาอาจจะเกิดสิ่งวุ่นวายที่ทำให้สงครามตรงนี้มันเลื้อรังยืดออกไปได้นะครับผมก็อาจจะมีทั้งเรื่องการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจคว่ำบาตรท่อแก๊สนะครับผมอาจจะทำให้เกิดสงครามครั้งใหญ่ได้เลยทีเดียวอันนี้ก็คือทางเพจ Y Chronicle เขาได้มีการเขียนเอาไว้แล้วนะครับผมและถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากที่จะไปอ่านนะครับอันนี้แอดก็นำเสนอเลยนะครับถึงแอดจะไม่รู้จักเพจเขาแต่พอดีแอด search มาแล้วมันก็เจอนะครับก็คือถ้าใครอยากจะอ่านสรุปพวกวิกฤตตอนนี้เกี่ยวกับยูเครนรัสเซียรวมถึงประเด็นต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะลองไปอ่านตามโพสต์ที่ทางแอดมินของเขาเนี่ยแปะไว้ในคอมเมนต์ของโพสต์นี้ก็ได้นะครับผมซึ่งแอดก็มีการแปะลิงก์ของโพสต์นี้ไว้ให้แล้วแหละล่างคลิปวิดีโอ YouTube นะครับผมเพื่อนก็เข้าไปดูได้เลยนะครับผมไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ใครอยากจะศึกษาลงลึกลงไปก็เข้ามาอ่านแต่วันนี้ไม่ขอพูดถึงการลงลึกไปถึงขนาดนั้นนะครับเพราะมันไม่ใช่ประเด็นที่แอดจะต้องหยิบมาพูดนะครับผมเพราะยังไงเนี่ยเราก็ยังอยู่บนเพจของ cryptocurrency ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็จะไปพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ cryptocurrency กันดีกว่านะครับผม ทีนี้นะครับผมประเด็นของเรื่องนะครับสงครามครั้งนี้นะครับผม มันก็มีประเด็นนะครับที่เราสงสัยกันอยู่ถูกไหมครับว่าโอเคการเกิดสงครามการเกิดจุดเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรบ้างต่อตลาดคริปโตของเราถูกไหมครับซึ่งทางเพจ bitdroid ก็มีการได้ทำโพสต์สรุปไว้คร่าวๆแล้วนะครับผมว่าโอเคไทม์ไลน์ของสงครามครั้งนี้มันเริ่มขึ้นจากอะไรบ้างก็มาอ่านได้เลยนะครับสั้นๆไม่ได้ยาวมากนะครับผมแต่แอดไม่ขอลงลึกเพราะว่ายังไงก็มีโพสต์อยู่แล้วเพื่อนๆสามารถเข้ามาอ่านได้แต่สิ่งที่แอดจะนำมาสรุปในวันนี้นะครับก็คือผลกระทบแล้วกันนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าตัวรัสเซียเนี่ยมีการบุกยูเครนอย่างที่ทุกคนกลัวไว้ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าเขาเริ่มมีการเคลื่อนพลเข้าไปยังชายแดนของตัวยูเครนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นนั้นประเด็นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกดดันนะครับผมทำให้ราคา bitcoin ในเช้าวันนี้เนี่ยร่วงหล่นลงไปอีกหลุด 37,000 เหรียญไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมประเด็นแรกนะครับผมถ้าเกิดสงครามตรงนี้จริงๆนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือนักลงทุนนะครับก็มักที่จะมีการย้ายเงินลงทุนของพวกเขาไปเก็บในสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับผมอาจจะยกตัวอย่างเช่นทองคำหรือพันธบัตรนั่นเอง นะครับผมซึ่งต้องบอกนะครับว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย bitcoin อ่ะไหนๆเขาก็บอกกันแล้วนี่ว่ามันคือทองคำ 2.0 ไม่ใช่หรอแล้วทำไมล่ะทำไมคนถึงไม่ย้ายเงินเข้ามาเก็บใน bitcoin คือมันใช่ครับคนเขามีมุมมองนักลงทุนบางส่วนเขามองว่าอย่างนั้นและมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมที่ตรง bitcoin เนี่ยน่าจะเป็นตัว store of value คล้ายๆกับทองคำถูกไหมครับแต่นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมไม่ใช่ตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไงถึงแม้ว่าเราอาจจะมีมุมมองว่า bitcoin มันอาจจะเป็น store of value ก็ตามนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ถูกไหมครับว่าตอนนี้มันก็เปรียบเสมือนสินทรัพย์ที่เอาไว้เก็งกำไรนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยตัว bitcoin หรือ cryptocurrency ต่างๆเนี่ยแทนที่จะเปรียบเทียบว่ามันเหมือนทองคำเนี่ยสำหรับทางเพจแล้วมีความคิดเห็นว่ามันเหมือนกับหุ้นซะมากกว่านะครับในสภาพการตอนนี้นะไม่ได้พูดถึงในอนาคตหรือว่าพูดถึง use case มันจริงๆนะแต่หมายถึงว่าพฤติกรรมของมันตอนนี้นะครับผมยังไงก็เหมือนกับสินทรัพย์เสี่ยงตัวอื่นๆยกตัวอย่างเช่นหุ้นตามตลาดทั่วโลกเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องแปลกใจนะครับว่าเวลาทำไมเกิดสงครามมันจะไปกระทบกับเศรษฐกิจทั่วโลกและการกระทบกับเศรษฐกิจทั่วโลกนั้นน่ะมันถึงส่งผลทำให้จิตวิทยาของนักลงทุนในตลาดพวกสินทรัพย์เสี่ยงตรงนี้เนี่ยมันถึงเป็นด้านลบนั่นเองเลยก็เลยส่งผลให้ตัว bitcoin ราคา bitcoin หรือราคา cryptocurrency ต่างๆเนี่ยมันก็เลยลงตามตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาที่ช่วงนี้เนี่ยมีค่าความสัมพันธ์หรือค่า correlation กับตัวตลาด cryptocurrency เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในค่าที่สูงมากๆในทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมประเด็นแรกถึงเป็นประเด็นนี้นะครับผม ประเด็นถัดมาก็คือเหตุผลที่ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเนี่ยมันอาจจะลงไปได้อีกนะครับผมก็คือมีนักวิเคราะห์นะครับผมหรือก็คือ JP Morgan เนี่ยแหละเขาคาดการณ์นะครับว่าถ้าหากมีการคว่ำบาตรรัสเซียเกิดขึ้นจริงๆนะครับซึ่งโอกาสก็สูงอยู่เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปรัสเซียได้บุกเข้าไปแล้วนะครับในยูเครนถึงแม้จะยังไม่มีการโจมตีแต่เขาก็เคลื่อนพลเข้าไปแล้วนะครับผมถ้าทาง EU ทางสหรัฐหรืออะไรก็ตามหรือพวก NATO พวกนี้เขามีการคว่ำบาตรรัสเซียเมื่อไหร่นะครับผมมีการเปิดเผยตัวเลขนะครับว่าเขาคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกน่าจะชะลอตัวถึง 0.9% ในครึ่งปีแรกเลยทีเดียวถึงแม้ตัวเลขนี้จะดูไม่เยอะนะครับแต่ว่าทั้งโลกนะครับเพื่อนๆมันคือทั้งโลกเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะพุ่งขึ้นไปอยู่ในระดับสูงเลยนะครับถึง 7.2% อันนี้ก็คือเงินเฟ้อของโลกนะครับไม่ใช่เงินเฟ้อของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับเป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งประเด็นตรงนี้แน่นอนนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับว่ามันจะกระทบกับราคาในทางลบของพวกสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหลายและเงินก็มักที่จะ move ไปยังพวกทองคำเพื่อ store value จริงๆนะครับเพราะว่าในช่วงสงครามในช่วงที่เศรษฐกิจมันแย่อย่างนี้นะครับพวกทองคำหรือว่า commodity ยกตัวอย่างเช่นเงินพวกเงินทองคำอะไรพวกนี้ที่แบบเพื่อนๆก็น่าจะนึกออกอะไรนะพวกนั้นหรือพวกน้ำมันนะครับมันก็จะมีราคาที่สูงขึ้นสวนทางกับสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนั่นเองนะครับผมและถัดมานะครับก็คงหนีไม่พ้นพวกหลังจากที่เรามีการคาดการณ์นะครับว่าเงินเฟ้อมันจะสูงขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นพวกราคาข้าวนะครับผมราคาอาหารมันก็จะแพงขึ้นนะครับเพราะว่าการขนส่งมันทำได้ยากขึ้นเวลามีการทำสงครามนั่นเองเพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าในประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าพวกอาหารพวกนี้ด้วยตัวเองได้ทั้งหมดนะครับมันก็จะมีการนำเข้าแล้วก็มีบางส่วนที่ต้องทำการส่งออกแล้วมันก็จะมีพวกค่าขนส่งมีระยะเวลาในการนำมาคิดเป็นต้นทุนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดการขนส่งตรงนี้นะครับผมมันสามารถทำได้ยากขึ้น การผลิตสามารถทำได้ยากขึ้นเนื่องจากสงครามตรงนี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่ายังไงราคาสินค้าที่มันเป็นสินค้าจำเป็นพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องสูงขึ้นอย่างแน่นอนแล้วเขาก็บอกนะครับว่ารัสเซียและยูเครนเนี่ยเป็นผู้ส่งออกข้าวสาลีอันดับ1และ4ของโลกเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นยังไงข้าวสาลีก็น่าจะราคาขึ้นสูงมากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากนะครับประเด็นถัดไปตรงนี้จะเป็นเรื่องราคาของแก๊สแล้วก็น้ำมันจะแพงขึ้นอันนี้ทราบกันดีใช่ไหมครับว่ายุโรปเนี่ย เขาใช้ก๊าซจากรัสเซียนะครับผมในสัดส่วนมากถึง 35% เลยนะครับแต่อันนี้เป็นข้อมูลในปี เมื่อปี 2009 นะเป็นข้อมูลต่อมานะว่าเมื่อปี 2009 เนี่ยรัสเซียเนี่ยเขาเคยหยุดส่งก๊าซเข้ายูเครนไปแล้วรอบหนึ่งนะพอหยุดส่งปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดวิกฤตทางด้านพลังงานเลยนะครับที่ยูเครนนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เพียงแค่ยูเครนเท่านั้นตอนนั้นในหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยก็เกิดวิกฤตครั้งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมมันก็เลยส่งผลทำให้ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆไปคว่ำบาตรเขานะครับผมรัสเซียเขาอาจจะหยุดส่งแก๊สให้กับทางเยอรมันก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดนะครับผมเหตุการณ์ที่เป็นผลกระทบตามมานะครับผมถ้าราคาก๊าซสูงขึ้นน้ำมันสูงขึ้นยังไงเงินเฟ้อมันจะถือว่าเงินเฟ้อสูงขึ้นนะครับสินค้าอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะปรับตัวสูงขึ้นตามมานะครับผมแน่นอนว่ามีผลกระทบกับเพื่อนๆแน่นอนนะครับถึงจะไม่ใช่คริปโตนะครับแต่เพื่อนๆลำบากมากขึ้นแน่นอนนะครับผมแล้วก็ต้องบอกนะครับว่ารัสเซียในตอนนี้นะครับเป็นผู้ส่งออกก๊าซธรรมชาติอันดับ1ของโลกเลยทีเดียวแล้วก็เป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกจากข้อมูลที่หามานะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับพอไอ้พวกนี้มันได้รับผลกระทบนะครับผมแน่นอนว่าบริษัทน้ำมันและก็ภาคการเงินขนาดใหญ่ที่มีการลงทุนในแถบที่เกิดสงครามตรงนั้นนะแน่นอนว่าการเติบโตนะครับจะเกิดการชะลอตัวเกิดขึ้นนะครับก็แน่นอนแหละอะไรที่มันอยู่ในตรงใกล้ๆกับสงครามการเติบโตมันก็จะแย่ลงอยู่แล้วล่ะพวกธุรกิจต่างๆนะครับผมรวมถึงความเชื่อมั่นนะครับของนักลงทุนก็จะลดต่ำลงอีกด้วยนะครับผมส่งผลทำให้หุ้นของบริษัทนั้นๆเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวของราคาลดลงอย่างมากเลยก็ว่าได้แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่พูดไปตั้งแต่แรกนะครับผมก็คือผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินแล้วก็พวกตัวพันธบัตรต่างๆนะครับก็แน่นอนนะครับว่าเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยมันน่าจะเข้ามากระทบแน่นอนนะครับทั้งยูเครนทั้งรัสเซียเลยนะครับผมรวมถึงน่าจะแทบทุกๆประเทศทั่วโลกเลยน่าจะถูกผลกระทบจากครั้งนี้นะครับผมเข้ามากระทบค่าเงินนะครับผมก็ทำให้มูลค่าของเงินของเราเนี่ยมันอาจที่จะลดลงนั่นเองหรือคืออำนาจในการซื้อของเราในอนาคตมันอาจจะลดลงนั่นเองไม่ว่าจะเป็นประเด็นทางด้านค่าเงินของเรามันอ่อนค่าลงหรือว่าอาจจะเป็นประเด็นทางด้านเงินเฟ้อที่มันสูงขึ้นส่งผลทำให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นก็ตามนะครับผมอันนี้ก็คือประเด็นหลักๆนะครับที่อาจจะเกิดผลกระทบได้ถ้าเกิดว่าสงครามในครั้งนี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ ทีนี้ประเด็นถัดมานะครับก็เป็นประเด็นเรื่องความสงสัยนะครับว่าแล้วคราวที่แล้วล่ะที่เป็นสงครามโลกครั้งที่2ล่ะสินทรัพย์อะไรล่ะที่มันมีการลงนำมาก่อนเลยนะครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าจากข้อมูลที่หามานะครับผมหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยช่วงที่มันเกิดขึ้นนะครับผมตลาดหุ้นนะครับผมมันจะลงแบบยับยับเลยนะในช่วงแรกและหลังจากนั้นนะครับผมมันจะดีดกลับมาบวกมากกว่าเดิมนะครับผมจำมาไว้นะครับมันจะดีดกลับมาบวกมากกว่าเดิมนะครับจากข้อมูลย้อนหลังตรงนี้นะครับผมเพราะว่านะครับผมสุดท้ายแล้วต่อให้มันมีการเกิดสงครามขึ้นแต่ถ้าเกิดสงครามนั้นๆน่ะมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการเติบโตของเศรษฐกิจหลักๆนะครับผมสุดท้ายแล้วความเชื่อมั่นในการเงินและการลงทุนตรงนี้มันก็จะกลับเข้ามาและประชาชนก็จะเริ่มมีการหมุนเวียนเงินในระบบอีกครั้งนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการรีเซ็ตใหม่นะครับผมเพื่อที่จะขับเคลื่อนประเทศต่างๆหรือเศรษฐกิจต่างๆบนโลกใบนี้เนี่ยให้มันดีขึ้นในอนาคตนั่นเองอันนี้ก็คือมุมมองนะครับผมที่ทางเพจให้เอาไว้นะครับผมก็จำเอาไว้แล้วกันว่ามันน่าจะเป็นเพียงแค่ปัจจัยในระยะสั้นๆเท่านั้นที่จะส่งผลทำให้ราคาลงและอย่างที่ได้บอกไปคริปโตก็คล้ายๆกับหุ้นตอนนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องแปลกใจนะครับทำไม bitcoin ถึงลงในช่วงนี้และถ้ามันจะลงไปก็ปล่อยมันลงไปแต่สุดท้ายแล้วเมื่อสถานการณ์ทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายได้ยังไงสงครามก็ต้องมีวันจบเมื่อนั้นนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นสัญญาณการดีดกลับของสินทรัพย์เสี่ยงพวกนี้อย่างรุนแรงเลยนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยากจะตกรถแน่นอนเนื่องจากว่าถ้าสงครามมันเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วยังไงสินทรัพย์เสี่ยงพวกนี้ก็ยังคงเป็นจุดที่นักลงทุนให้ความสนใจอยู่ดีนะครับผมไม่ว่าจะยังไงก็ตามและอย่างที่บอกไปข้อมูลที่หามาได้คือตัวอัตราผลตอบแทนนะครับผมที่มันดีดลงไปข้างล่างต่ำๆเลยเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะดีดกลับลงมาและกลับขึ้นมาสูงกว่าในจุดที่เราลงไปก่อนหน้าเสียอีกนะครับผมยังไงก็อยากจะบอกว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่อยากจะให้เพื่อนๆลองจดจำและลองไปศึกษาดูนะครับว่าสิ่งที่แอดพูดเนี่ยมันเป็นจริงหรือไม่นั่นเองนะครับผม ทีนี้เรื่องราวต่อไปนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตามมาเลยนะครับในช่วงของการปะทุของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนตรงนี้เนี่ยผลปรากฏว่าเมื่อคืนกระทรวงการคลังของประเทศรัสเซียนะครับผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องสงครามนี้เพราะว่าเขานะครับผมได้มีการยื่นร่างกฎหมายนะครับเกี่ยวกับการเข้าไป regulate ตัว Bitcoin นะครับผมหรือก็คือเขาจะร่างกฎหมายเขาส่งร่างกฎหมายแล้วเขาร่างเสร็จแล้วแล้วส่งไปแล้วนะเพื่อรอการอนุมัตินะครับผมจากทางรัฐบาลนะครับก็คือรอนะครับผมให้ทางรัฐบาลของรัสเซียเนี่ยสามารถนะครับที่จะเข้าไปกำกับดูแลพวก cryptocurrency หรือ bitcoin ได้ซึ่งตรงนี้นะครับการเข้าไปกำกับดูแลตรงนี้เนี่ยไม่ใช่การแบนนะครับผมคือการเข้าไปกำกับดูแลเท่านั้นเนื่องจากเหตุผลนะครับเขามองว่า bitcoin หรือพวก digital currency เนี่ยเขาจะมีการจัดกลุ่มนะครับผมให้มันอยู่ในกลุ่มของเครื่องมือในการลงทุนชนิดหนึ่งนั่นเองซึ่งก็ไม่ต่างจากพวกหุ้นทั้งหลายนะครับผมหรือแม้แต่พันธบัตรอะไรพวกนี้เลยแต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือโอเคเราจำเป็นที่จะต้องเข้าไป regulate หรือเข้าไปกำกับดูแลเนี่ยก็เนื่องจากว่ามันก็มีความไม่ปลอดภัยแล้วก็มีความที่เรา ยังไม่รู้มีความเป็นที่มันเป็นสินทรัพย์ตัวใหม่นะครับที่ความรู้เราอาจจะยังไม่มากพอ เพราะฉะนั้นการเข้าไปกำกับดูแลตรงนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเขาจะได้สามารถที่จะควบคุมการเหมือนกับว่าควบคุมความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับ ระบบการเงินของประเทศเขาได้นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยนักลงทุนต่างๆที่ อาจจะเป็นมือใหม่เกี่ยวกับโลก cryptocurrency เนี่ยก็อาจจะยังมีความรู้และประสบการณ์ไม่มากเพียงพอนะครับผมและอาจจะส่งผลทำให้เนี่ยอาจจะสูญเสียเงินต้นเงินที่เขาใช้ทั้งหมดออกไปได้อย่างเช่นวัยรุ่นคริปโตที่ประเทศเรานั่นเองที่มีตัวอย่างให้เห็นมากมายนะครับผมเพราะฉะนั้นการเข้าไปกำกับดูแลตรงเนี้ยก็อาจจะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประเทศเขาแล้ว และเขาก็ไม่ได้มีการแบนหรือไม่ได้มีการบอยคอตหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับเขาสนับสนุนนะครับให้เกิดการ transaction cryptocurrency เนี้ยในประเทศเขาเพราะเขามองว่ามันก็เป็นตัวตัวหนึ่งที่จะสามารถสร้างกำไรและรายได้ให้กับประเทศเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่คุณวลาดิเมียร์ปูตินนะครับได้ออกมาเน้นย้ำก่อนหน้านี้นะครับว่ายังไงนะครับการทำเหมืองขุดเนี่ยก็เป็นคล้ายๆกับจุดเด่นของประเทศเราอยู่แล้ว เรามีความสามารถและความเข้าใจในด้านการทำเหมืองขุดพวกนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับผมยังไงสภาพของประเทศเราเนี่ยพร้อมมากๆเลยที่จะทำเหมืองขุด bitcoin หรือเหมืองขุด cryptocurrency ดังนั้นสนับสนุนนะครับผมให้ผ่านได้นะครับก็อารมณ์ประมาณนั้นนั่นเอง ซึ่งต้องบอกนะครับว่าตรงนี้นะครับผมเป็นการประกาศตามหลังมาจากประเทศยูเครนนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถ้าหากใครยังจำได้ ประเทศยูเครนเนี่ยได้มีการประกาศตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์แล้วนะครับว่าให้ bitcoin เนี่ยถูกกฎหมายในประเทศเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถึงจะถูกกฎหมายก็ไม่ใช่ถึงในระดับประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับที่มันสามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายหรือทำ legal tender คือยูเครนไม่ใช่แบบนั้น แต่ยูเครนจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเหมือนกับว่าอยากจะให้เหมือนกับประเทศมี transaction ตัว cryptocurrency เยอะอยากจะให้เขานักลงทุนหรือว่านักธุรกิจต่างๆเนี่ยมีการใช้ cryptocurrency ควบคู่ไปกับตัวเงิน fiat อะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งแตกต่างจากทางเอลซัลวาดอร์ที่เอลซัลวาดอร์เนี่ยอยากที่จะกำจัดเงิน fiat ทิ้งเลยและใช้เพียงแค่ bitcoin เท่านั้นในการเป็นตัว currency ของประเทศเขาๆนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับถึงความแตกต่างนะครับผมในส่วนของตัวรัสเซียก็น่าจะคล้ายคลึงกันกับทางยูเครนนั่นแหละไม่ต่างกัน และคาดว่าหลาย ๆ ประเทศก็คงที่จะมีรูปแบบที่คล้ายกับตรงรัสเซียหรือยูเครนตรงนี้ตามมาทีหลังในปีนี้อีกมากมายนะครับผมโดยเฉพาะประเทศในแถบแถวแอฟริกาลาตินอเมริกาอะไรพวกนี้นะครับผมน่าจะเป็นจุดต่อๆไปที่อาจจะเกิดการ adoption พวกนี้เกิดขึ้นได้มากมายในอนาคตนั่นเองนะครับผมก็ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีในข่าวร้ายใหญ่ๆนะครับที่อย่างน้อยเราก็พอมองเห็นแสงสว่างบ้างว่าเขายังไม่ลืม cryptocurrency ของเราไปนะเขายังมองว่า cryptocurrency คือแหล่งเงินชั้นดี แหล่งกำไรชั้นดีที่เขาสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับข่าวนี้ครับผม ข่าวสุดท้ายนะครับสั้นๆนะครับผมเป็นข่าวเกี่ยวกับทางเฟดนะครับผมไม่ใช่เรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับอันนี้แต่เป็นทางเฟดเนี่ยเขามีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์ในที่ทำงานของเขาเล็กน้อยนะครับผมซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรนะครับแต่แอดอยากจะมาแจ้งให้เฉยๆว่าตอนเนี้ยเฟดเขามองว่าโอเคเนื่องจากว่าเขาเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับโลกของการเงินเนาะเขาต้องการที่จะแสดงถึงความโปร่งใส ความปลอดภัยและความจริงใจนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของพวกเงินทั้งหลายเงินตราทั้งหลายแล้วก็เรื่องของการลงทุนนะครับผมเพราะฉะนั้นด้วยความโปร่งใสตรงนี้นะครับเขาเลยออกกฎใหม่มาล่าสุดนะครับว่าห้ามพนักงานนะครับผมซื้อขายพวก bitcoin สต็อกหรือว่าบอนด์นะครับผมเอาง่ายๆนะครับผมก็คือเขาไม่อยากให้มีการทำ transaction ใดๆเลยที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า conflict of interest นะครับผมหรือคือการขัดแย้งทางผลประโยชน์ระหว่างองค์กรแต่ละองค์กรนั่นเองนะครับผมหรือก็คือระหว่างคนที่เขาอยู่ข้างนอกองค์กรกับคนที่อยู่ในองค์กรนั่นแหละคือ สมมุตินะสมมุติเพื่อนๆแอดยกตัวอย่างให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ ในประเทศไทยเรามันก็มีสิ่งที่เรียกว่าโบรกเกอร์ถูกไหม โบรกเกอร์หรือก็คือบริษัทที่ให้บริการเพื่อนๆสามารถซื้อหุ้นผ่านพวกโบรกเกอร์พวกนี้ได้แหละเพื่อนๆรู้หรือทราบหรือไม่ครับว่าพวกโบรกเกอร์พวกนี้เนี่ยเขาก็มีกฎแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับก็คือห้ามตัวโบรกเกอร์เนี่ยซื้อหรือขายหุ้นในบัญชีของชื่อตัวเองหรือแม้แต่ครอบครัวก็ตามถึงแม้ว่าอาจจะมีคนใช้บัญชีนอมินีซึ่งมันก็ผิดกฎหมายนะครับผมแต่ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายเราก็จะไม่พูดถึงแต่เอาเป็นว่าตามกฎแล้วเขาจะไม่ให้คนที่ทำงานอยู่ในบริษัทโบรกเกอร์เนี่ยซื้อขายหุ้นนะครับผมเพราะว่าอาจจะเนื่องด้วยเหตุผลที่ว่าเขาอาจจะมีข่าวสารจากภายในวงในที่ทราบก่อนพวกนักลงทุนปกติที่อยู่นอกองค์กรนะครับผมมันเลยทำให้เกิด conflict of interest ตรงนี้เพื่อนๆพอจะเข้าใจใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดเราเคยลงทุนในหุ้นเราก็น่าจะเข้าใจดีนะครับว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นเหตุการณ์เดียวกันนะครับที่ทำให้เฟดตัดสินใจแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่าประมาณนี้เลยนะครับโอเคก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับข่าวในวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรอัปเดตมากมายนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกคนก็โฟกัสนะครับไปในเรื่องของสงครามระหว่างตัวรัสเซียแล้วก็ประเทศยูเครนนั่นเองเพราะฉะนั้นข่าวอื่นๆเนี่ยก็คาดว่าไม่น่าจะมีความน่าสนใจหรือดึงดูดให้เพื่อนๆทราบเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าหากใครอยากติดตามข่าวนี้ให้มากขึ้นนะครับผมก็ติดตามกดไลค์เพจ bitdroid ด้วยก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็มีบทความดีๆต่างๆมากมายที่แอดพยายามเอามาลงและอัปเดตอยู่เสมอนะครับผมรวมถึงก็มีเพจนี้เช่นกันนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์นะครับผมก็อยากจะแนะนำเลยจริงๆว่าเขาเขียนได้ดีพอสมควรเลยแล้วมันมีเรื่องอื่นๆต่างๆมากมายเลยที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ของโลกนี้ได้นะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมและสำหรับวันนี้ไม่กดไลค์กด subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับก็กดให้แอดด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ